สวัสดีค่ะ ขอนำเสนอบ้านสวนบรรยากาศน่าอยู่นะคะ ออกแนวแบบบ้านพักต่างอากาศนะคะ ไว้พักผ่อนได้สบายค่ะ เมื่อเบื่อความวุ่นวายในตัวเมืองมาอยู่กับธรรมชาติแบบนี้ โอบล้อมด้วยวิวภูเขาค่ะ เหมาะสำหรับผู้ที่รักสงบต้องการความเป็นส่วนตัวนะคะ แปลงนี้พื้นที่ หกสิบสาม ตารางวาค่ะ ราคา หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ สองห้องนอน สองห้องน้ำ แถมแอร์สามเครื่อง มีกล้องวงจรปิด มีเครื่องทำน้ำอุ่น มีตู้เสื้อผ้า แถมให้ด้วยค่ะ พร้อมอยู่ได้เลยนะคะทุกท่าน อยู่ที่แม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ อยู่ใกล้กับเขื่อนแม่งัดค่ะ อยู่ใกล้บัวขาววิลเลจ อยู่ใกล้ตลาดหลวงเมืองแก่น อยู่ใกล้ภูสันฟ้ารีสอร์ทด้วยนะคะ บ้านสวยพร้อมพักอาศัยค่ะ ทำเลดีๆ บรรยากาศดีๆนะคะ พื้นที่กำลังพอเหมาะค่ะ เดินทางก็สะดวก สนใจแปลงจริงนัดชมพื้นที่หรือติดต่อสอบถามเพิ่มเติม มีเบอร์ติดต่อผู้ขายตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปนะคะ ในวันนี้แอดมินต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ